ครับ ผม นายธนกิจ อัฏฐสัมปุณณะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมและบำบัด แก้ไขฟื้นฟู เด็กและเยาวชนในสถานพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสระบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีภายใต้การนำของท่านสัญญาบุญหลง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนาความรู้ความสามารถของเด็กและเยาวชน สนับสนุนให้มีเวที ในการแสดงความคิดเชิงสร้างสรรค์ สนับสนุนให้ จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการจัดกิจกรรม ให้เด็กและเยาวชนได้สำนึกตนและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ของตนเองให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข และไม่หวนกลับมากระทำความผิดอีกซ้ำอีก จึงได้บรรจุโครงการ ในสถานพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสระบุรี ไว้อยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี เป็นประจำทุกปี แต่เนื่องจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโควิด จึงส่งผลให้ ต้องเว้นระยะ การจัดกิจกรรมในปี หกสี่ ที่ผ่านมา ขณะนี้สถานการณ์ ของโรคดังกล่าวเริ่มคลี่คลายลงแล้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น